เฮ้ย ผมไม่พูดผมทำงานก่อน
ไม่เจอผบมาแล้วนะงาน พยายามดูดูว่าดูว่าขาด้วย ถ่ายด้วย เหลือห้าสิบล้าน ทำดีๆเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่หยิบนะ
เดี๋ยวเราทำที่ว่าเลย
ก็เดี๋ยวจะแถลง
นี่เราฟิวงี้ก่อน มันต้อง
มันจะเป็นแต่ว่าสัตว์มันไม่เป็นตู้ แก้วมังกรครับ รถอยู่ในตู้น้ำอยู่ที่ไอ้นี่มันก็นี่ แล้วเราก็
ท่านผู้ว่าแถลงได้เลยค่ะ
ก็สมุทรสาครนะฮะโดยนามของศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลมาอย่างเข้มข้นและได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในส่วนของกองบัญชาการตรวจแล้วก็มีการติดตามเฝ้าระวังมาอย่างต่อเนื่องนะครับในที่สุดนะครับของเจ้าที่โดยเฉพาะชุดกองกับสืบจังหวัดและกองกับได้ ทำการจับกุมตรวจยึดนะครับแล้วก็ยึดอายัดของกลางต้องขออนุญาตว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญนะครับของตำรวจในการที่จะได้ทำงานในเรื่องของการนะครับอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากกลับเรียนถึงพี่น้องสื่อมวลชนได้แจ้ง เข้าใจว่าทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับจะได้นำเสนอกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับ